โอ้ จับปลาด้วยมือเปล่าเอามาดูได้อยู่บ่
ข้อมือจะไม่ได้
โอ้
ตัวใหญ่ โคตรใหญ่อะ โลนึงได้ก่อนนะ ดีๆอะ
ปลาตัวใหญ่มันโดด
โนโนติดเลยโดงเด้อเอาตีนติดเลยเด้อ
No
No no no
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับกันแล้ว
สวัสดีค่ะ
ที
เฮ้ยเที่ยวจับขี้กระเดือน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทีสวัสดีครับด้วยกันสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทีที สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมว่า
สวัสดีครับผมก่อน
เอาเอายังเอายังเอายัง
จ๋า
ที่พี่มามามาพี่มาทางพี่
มาเบิกป่าแล้วมาเบิกป่าแล้วโอ้มือนี้มีนักล่า อยู่โคกหนองนา
เอา
นักล่าเด้มือนี้
นี่ไปมากินให้ปลาอยู่
ถ้า ถ้าได้ปลาคลิปนี้ต่อแต่ถ้าไม่ได้ปลาคลิปนี้จบแค่นี้แหละ
ถ้าไม่ได้ป่า อ่ะลองดูก่อน
หลบลูกหลบหลบมา ออกมาเพื่อน
นั่น ถอยออกมาเลย เที่ยวมันเปื้อนเที่ยว
กระโดด
เดี๋ยวมาเบิ้งเอาสิเอาปลาอยู่โคกหนองนาเอาขึ้น
ลองดู
ลองเบิ่งดูมันสิได้บ่ เพราะว่ามันเป็นบ่อน
ว้ายมันออกคล้องคนละวะว่าไป ไล่คล้องกันมาก่อนน่ะ
มันตรงนี้พี่เชื่อผม
ฮะ
ขยับไปหาพ่อฮอน เพราะว่ามันเป็นบ่อนทาง
ดูดูดู
ก้นบ่อมันสิเป็นแหลมลงไปเนาะ มันบ่แม่นพื้นเรียบ ลองกวดเบิ่งว่าสิได้บ่ลากเบิ่ง
ลากทีเดียวเต็มอวนทำไงวะเนี่ย
ผมไม่ได้ไม่ถึงหรอกพี่น้ำมันลึกผมว่าไม่ได้ยังไงวะ
วันหยุดน้องทีเอ
ถ่อมตัวกันได้ถ่อมตัวกันได้
เต็มอวนเนี่ยขึ้นมาเลยนะ
ล
ไอ้ปลาหมอคางดำอ่ะเอาไปกินให้หมดเลย
อยู่โคกหนองนามีแต่ป่าหมอคางแดงเด้อ
อยู่นี่มีแต่ปลาหมอคางแดงไม่ใช่คางดำนะปลาหมอคางแดงอย่างนี้น่ะ
มีแต่คางแดง เอลที่ สวัสดีครับผมก้มก้มรอๆ
ไม่ตายนั่นนั่นนั่น
เอาก้มด้วยสิ อะไรลูกนั่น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 
อุ้ย
อุ้ย อะไรนั่นนั่นนั่น มึงดูสิได้อยู่บ่
เอาแล้วตีนมันอยู่ข้างล่างเหรอ
ที่อยู่ล่างพี่
แล้วเราเอาไง
แต่ไปพี่ให้ไปตั้งตรงนู้นแล้ววนตีลงมาเลย ถ้ามันไม่ลอดทะไม่ลอดใต้ก็ลอดก็โอเค
มันลอดใต้อยู่แล้วล่ะน้ำมันลึก
ลอดอยู่แล้ว
น้ำมันลึก
น้ำมันลึกเนาะมันบ่แม่นเป็นอันบ่อนเพียง
มันจะเข้าไปได้ไงวะ
มันเลิกแท้เด้
เอาถึงไม่ไม่ได้คลิปมันก็มีแค่นี้ไง แค่นี้แหละเราปิดคลิปได้เลยนี่ เอาแม่มาแม่
เอลที
ปิดปากคลองเลย
เอลทีครับ เบิ่งป่าอยู่ไอ้นี่พุ่นน่ะตอบแม่
โอ้ครับ
แม่เอิ้น
ไปเยอะ
ใส่นั่นนั่นนั่นน่ะ เห็นไหม ระวังยุงกัดนะ
มันบ่ไปป่ะ
บ่แม่นมันบ่ไปดอกคนน่ะบ่ไป
พ่ออยู่ใส่
มันเลิก
ตีนมันก็
อ่า
ต้นมันมันเกาะไปดิไปดึงตรงนู้น
ไปกำลังไป
มีห่วงยางเนาะ เลิกแท้เด้ ถึงเลิกแล้วมันเป็นอัน
กินอยู่วะ
ขี้ดินแหน่ะ มันเป็นขี้ดินแหแล้วมันสิคล้องมันกระดึงบ่ไปแล้วบัดนี้
เป็นไง
เดี๋ยวมาท้าเบิ่งป่าโคกหนองนาเฮา
มัน อยู่ที่นี่ไม่ได้กินง่ายๆนะปลาโคกหนองนาพี่จะบอกให้
ท้าเบิ่งป่าโคกหนองนาเฮาด้วย ตั้งแต่เลี้ยงมาเอาขึ้นมากินเทื่อเดียวตั้งแต่อันพอมาพุ่นละ
นอกจากเบ็ดอย่างเดียวอย่างอื่นกินยาก
อันนี้ อันนี้เอิ้นเอาคนมาไหมใคร
มามามันคันลูกพี่ที่มาเบิ้งพี่มานั่งเบิ้งนี่
มานั่งมีแล้ว
นี่มันคันมันคันมานั่งเบิ้งกับแม่
มา
โอ้ยให้พี่ลงมาเนี่ย
ลงมาตั้งกันโหน่ไม่ลงพี่ก็ต้องลงตัว
ลงมาทำไมวะ พี่ทำงานอยู่เนี่ย
อาบน้ำ
เล่นน้ำเด้ โอ้ตอนนี้จมน้ำ ฮี
ดีใจว่าพอลงน้ำค่ะ
อาทีเล่นปะ อาทีเล่นมาได้มันสิจมน้ำ
ลงมาแทนได้ไหมลงมา
ต้นพาพี่ทำอะไรวะเนี่ย
เราไม่รู้ว่าผลลัพธ์เป็นยังไงพี่เราลองก่อน
อ่ะลองเบิ่งดูลองเบิ่งดูท้าเบิ่งป่าโคกหนองนาอยู่นี่
โอ้ ปลาหมอคางแดงเต็มแน่
มีแต่ปลาหมอข้างแดง เฮ็ดหยังบัดนี้โอ้ถอดเกิบหนังก็เป็น ถอดเกิบหนังว่ะจับตะกร้ามาไว้อย่างดีมึงล่าท้าเอาหยังโลก
ออกด้วยโดนออกดิ
ก็ จะจะ
มึงล่าท้าเอาปลาใหญ่บ่
นะครับ
ครับผม
องบา
เบิ่งป่าเบิ่งอยู่นี่ก็เห็น บ่ไปเอ้ยเอาเอากางเกงไปให้พอมาใส่เกิบกันเร็วมาสิเยี่ยมน้ำ มาเร็วมาเร็ว มามามา
เอาเกงขายาวพ่ออยู่นี่ไง
อีน่าเห็นหยัง
เอาเก่งๆให้พ่อ
อยู่ทางเงินเห็นหยัง
เย็น
บอกน้องมานั่งนี่
ที่นั่ง
นั่นเยียบน้ำแล้วบ่นะ น่ะ ให้เอาเบิ่งให้ดู
เอ้ยมันทำไมไม่มาวะ
แม่
ใส่
ติดเลย
มันหนักเลยดึงแข่งกับพี่ชัยเนาะ
แม่เขาตก
ใส่เจิบหันแล้ว
มันเราต้องล่องลากสักอย่างมาด้วยไป ไปอยู่นี่
ไป
มันไปเข้าอวน
โอ้นั่นนั่นนั่นตีโดดขึ้นตัวบางไงนึกปลาจินไหม
เนี่ยเนี่ย ขึ้นฝั่งแล้วพอเลยพี่ลากเลย
ใส่ลูก
นั่นนั่นนั่น
โอ้มันโดดกินนี่ป่ะ
โอ้ นั่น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 
นั่นนั่นนั่น
ใส่ใส่
โอ้ยออกแล้ว
โอ้ไปแล้ว
มันเห็นป่ะมันมีโอกาสได้อยู่
เอา เอาไปค่ะ
โอ้
นั่นไง
ไปแล้ว
นั่นไง ได้ครับโดดออกหมดละ
พี่
มันโดดเอาเบิดแล้ว
ผูกโดนผูกเลยผูกผูก
ปลาที่โคกหนองนานบินได้นะ พี่บอกแล้วไม่ได้กินง่ายๆนะ
พี่พี่พี่เหยียบนี่เหยียบ พี่นี่เหยียบลงไป
เอาที่เห็นว่าป่าโดดนะหรอ
เข้าไปกับพี่ไทยเอาตีนเข้ามือไว้แล้ว
เอาเบิ่งเด้อ
โอ้ไงพี่ลากตีนอยู่นี่ไงต้นจับตรงนี้แหละ
อันนี้ไม่ต้องมาด้วยนะ
ไม่ต้องไปอยู่ที่นู่นก็
ตีนไม่
ใช้ลากตีนอยู่พี่ลากอยู่เนี่ย
พี่ไป
เอาทีก็ตื่นเต้นหาแต่แนวมาใส่
มิด
มิดดิ
ได้เยอะ มิด
ตัวใหญ่มันมันโดดออกหมดแล้ว
นี่ป่าอยู่เห็นป่าอยู่
ปลาหมอคางแดง
มีเยอะปลานิลน้อยปลา หมอข้างแดงดิ
เอาปลาหมอคางแดงไปกินเยอะ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนดึงขึ้นมา เอาสิได้ป่าป่ะโอ้ยมดมดมดไปเร็วไปเร็วมด
มดแดง
มด
แดงจุ
ดึงตีนไประบอกต้นดึงตีนไปยัง
อา จุโฮจุหาจุ
ตีนไหน ตีดึงนี่ดึงนี้
เทจุจุ
คุณนะลองเพลงมดแดงเจ้าแข้งเจาะค่ะ
เนี่ยตัวน้อยยังดองออกเลย เนี่ย
เด้ มันดองเอาเบิดเหรอ
มันเป็นท้องอยู่เนี่ยยังไงมันโดดก็โดดอย่างนี้แหละ
จับจับ
เออพ่อจับจับ
ถูกไหม
กองเสีย
นั่นนั่น
อันนี้บ้างกองเสียนี่
ครับครับครับ
โอ้ปลาโดดพูนะ
ทีนี้ตีนอยู่ไหน
ตัวน้อยๆกระโดดออก
ตีนที่นะ
อีอยู่ไหนอะ
นี่ไม่พี่ปล่อยปล่อยข้างบนพี่ข้างบนพี่ปล่อยเลยเอาตีนเดี๋ยวตีนขึ้นภาพเหมือนผมเลย
ฮะ มันโดดออกหมดแล้วเนี่ย
ทำด้วยความเร็ว
โอ้โหแม่งไปแม่งออกหมดแล้วต้น
โอ๊ยเมลาบแม่นี่
มันออกเบิดแล้วบ่
พอแล้ว
โอ้โหติดแล้วต้นโดนแล้วโดนแล้ว
โอ้ลายอยู่ลายอยู่ลายอยู่
นี่ไงตะเพียนนี่ไง นี่ไงโดนแล้ว นี่ไง นี่ที่
ที
นี่ไงปลาตะเพียน
ที่ เอ้ย
โอ้
อุ้ย อุ้ย
ทำไมทำไมต้นหน่อย
ซอยแน่ซอยแน่
ช่วยกัน
เออซอยกัน
ไงปลาหมอคางแดง
<laughs> ขาใหญ่เดี๋ยวทีนะขึ้นมาเทิงนี้ นั่นนั่น เห็นว่าน่ะตกล่ะ
บอกแล้วอย่าเพิ่งดี
กำลังดึงขึ้น
ลากสักสิบรอบอยู่นะ
โอ้ไม่มีสักตัว
หมีพี่มันหมี
นี่ไงตะเพียนมี
แต่ว่าปลากินใหญ่นะเนาะโดดหนีเบิดเนาะ
นี่ตะเพียน เออมีอยู่มีอยู่มีอยู่
เหลือบ่พอดบ่สาม
ขึ้นมาเทิงพี่แม่มาเบิ้งเทิงพี่แม่
โอ้โหลากขึ้นไงได้แค่เนี้ย
ใส่
ได้อยู่
ได้แค่เนี้ย สามตัว
สามตัว
โอ้นี่ปลาแรดมันตัวเล็ก
มันกระลอดออกไปทางใต้แล้วเนาะตัวใหญ่มันกระโดดออก
เออ มีซ้ำนี่
เอา มันที่พี่ปลาจีนโดดไหมน่ะ ถ้าเราทำเร็วกว่านี้ ได้อยู่
ไข่เลยนะเนี่ย
เฮ้ย
นี่ลูกปลาหมอคางแดงเอาขึ้นไปให้หมด
เอาเอาไว้
มันเป็นอาหาร
ให้อภัณฑ์อะไร
อย่าดราม่าเด้อพี่น้อง มันเป็นอาหาร เป็นแนวกินเฮา
ทำลาย
มาต้มกิน
เอาไงเราทีนี้
ฮะอีหยังก็โล
ไม่ใช่มันออกคลองหมดแล้วมั้งเนี่ย
มาต้มกินจะบ้า
บุญต้มกินค่ะยายวะ
ไล่คลองออกมา
ต้ม
ไล่ออกนี่ออกเข้าคลองไม่ได้เหรอ
กิน
ต้มกินบ่ปลา
เข้าคลองยาวนะคลอง
ไม่ไม่
ตะเพียน
อยากกินทุน
เข้าคลองเนี่ยยิ่งเอายาก
อะไรลูก ฮะ
อยากกิน
ครับ
ทุน
ครับ
ที่บอกแล้วมันไม่ได้กินทำไง
แต่มาแต่ปลาหนังมันขึ้นผิวน้ำนะพี่มันปลาปลาบอกเลยตะคุบเหมือนตะคุบหมูอ่ะตะคุบปูอ่ะ
รอบสอง
ลองง่ายฮะ
ได้ลงเลย เป็นกระพักได้อยู่ไหน
กวดอีกรอบสอง
บ่มีบงเหยียบเลยหนองไอ้บงขาด
ขึ้นเทิงนงขึ้นเทิง
พ่อพ่อจมน้ำ
เอาที่มาทางนี้พ่อจมน้ำบอกโอ้พอนี้จมน้ำ
เอาไม้อย่างมา
โอ้ยไปช่วยพ่อบัดนี้
คอนบ่ไอ้
ตายแอะ
ตอนแรกนึกว่าต้นกล้วยน่ะ
ตายแอะไม่ได้
ติดยังวะ
ชี้
ติดบ่
หาบอกเพิ่น
มาครับมา
บอก
บ่เฮ็ดเอื้อย
บ่ได้
เมื่อฟังไปเลย
อาตา
พอเฮากวาดไปดึงไปมันก็ต่ำไหม
เมื่อกี้ปลาโดดเข้าโดดออกโดดเข้า
มันต่ำแล้วมันกระโดดออกตัวใหญ่มัน แล้วทางใต้มันก็
เรื่องนั้นเนาะนี่มันเก่าเนาะ
มันบ่ได้ฮอดพื้นเนาะพี่น้องมันก็เลย
ห้องห้อง
บ่ค่อยเข้า
ของหินของหิน
ห้อง
มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่กูกูกูไปแล้วไปแล้ว
<laughs>
ไม่พักหรอพี่ตรงเนี้ย
ติดเหรอ
ไม่พักหรอ
ไม่มี
นี่เลย แม่นบ่แม่นเมียส่งบ่
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
อุ้ยป้าป้า
เล่นน้ำ
ป้า ป้าป้า
เออพอป้าป้าใส่
ป้าป้านั่นนั่น
หือ ป้าป้านั่นนั่นนั่น
ป้า
เอ้า
ปลาใหญ่โอ้
มาบอก
เนี่ยมัน
ไอจับเลยโดดลงไอจับเลย
<laughs> โดดขึ้นจับเอารถดิ
จับบ่ทันน่ะเหรอ
คนนี้เฮีย
ไอเดินยังไงวะ
จังน้อยจังน้อยโดดอีกนะหาเฮ้ย
ไม่เห็นแล้วมันไม่มา
จับได้อยู่บ่คันเพิ่นจับได้พระเอกเลยเฮ้ยเก่งเลยเพิ่น
คันจับได้บ่โดดขึ้นแล้วจับเอารถดิ <laughs> จับปลาด้วยมือเปล่าคือสิเก่งแด้
เย็นค่อยๆเดิน
โอ้น้ำลายเพิ่นฮะ
โนไม่เอา
เขาฝั่งไปยังไหม
เอาไว้น้องคนน้ำลายจะเด้อนี่
โอ้
วิ่งไม่รอจับ
นั่นนั่น
โอ้
โอ้
อันนี้เราเล่นทำเพื่อการสนุกสนานหรือเปล่าหรือเราจะเอาปลาเนี่ย
ดีใจ
มันรถหนีเบิดแล้ว
เอา
ทางใต้มันก็มุดไป
ลงน้ำไม่ได้
เนี่ยมันบ่ได้ฮอดพื้นเนาะตีนมัน
ลึกนู่นก็ลึกกว่าเพื่อนอยู่นู่น
เอ้า ไปใส่แล้วบัดนี้
เท่าเท่ากันน่ะ
ปีนถึงไหมพี่ ปีนถึงไหม
ฝั่งนี้ลึกกว่าฝั่งนั้นนะ
เดี๋ยวเบิ่งป่าอีกได้นี่เนี่ยเบิ่งป่านี่
เออ
หนูเข้าไปก่อนเลย
โอ้
ทำไมเราไม่จับ
ไปจับได้ไง
แล้วก็
เอา
ถึงรู้ง่ายขึ้นแม่
เนี่ยพี่เอาตีนมันอยู่ เออเขาฟังนั่นได้ละบ่บ่เลิกป่านนี้โน้
ไอ้นงไหม เขาแบบยิงเขาแบบนี้จ้ะนง เขาแบบคู่กันอย่างนี้
เดี๋ยวดิ
อย่างนี้ไม่ต้อง
เราก็ดึงมาดิเราก็ดึงมาดิ
ผมรอจับปลาจีนอยู่
โอ้ จับปลาด้วยมือเปล่าเอามาดูได้อยู่บ่
เข้ามือแต่ไม่ได้
โอ้
ตัวใหญ่จัง โคตรใหญ่อะ
ไออย่างก็ไอไอ ที แอล บ่ไอเอลทีบ่
โลนึงได้แล้วนะ สีสีอะ
ปลาตัวใหญ่มันโดด
โนโนติดเลยโนเออเอาตีนติดเลยเด้อ
ใจขนาด
มีมีกรอบไม้ไหมมีกรอบไม้
ทีเอลพาน้องไปเบิกน้องเด้อ
อะไรอะไรอะไร
วนข้ามไม่ได้เลย ถ้ามันอยู่กับพื้นเนี่ย
ไม่ไม่ไม่อยู่กับพื้นล
เอาลงมาลงแนบแนบแนบ